หลังหินตัวหนึ่งนะ วิ่งมาแล้ว
ระวังระวังโยนระเบิดมา วิ่งมาอีกตัวพี่
Friendly canine unit incoming.
มาเก็บเพื่อน
エアドロップが接近。
มี snipe สองมี snipe สองมี snipe สอง
snipe ร่วง
เลยซ้ายขวา
snipe ร่วงมาแล้ว
ลงอ่ะ
อยู่ในน้ำอยู่ในน้
敵を排除した。
เฮ้ยมียิงมามียิงมา snipe ไลเทค
The dog
หลังหินหลังหิน
Return to the battle.
เมื่อกี้เหมือนได้ยินจากฝั่งซ้ายก็มี
敵と
เล่น
เล่นโดนสองตัวบอส
Warning.
ระวัง
EMP drone has been deployed. Watch out. K9.
โอ้ย snipe ก็ยิงจากข้างหลังอีก
ำเอ๋อยู่ในเอ๋อยู่ข้างใน เอ๋แตก
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างตัวนึง
โอ้ยนี่อยู่ตรงแง่ข้างล่างนี่ตรงแท็กผมกำลังชุบเพื่อนอยู่
Your teammate has been
เฮ้ยยิงไม่โดน
หลังป้อม snipe มา
Chip terminal is almost ready.
แตกไปเอ๋
โอ้ หมากัด ระวังมันระเบิดมันโดนหมาตายพี่ให้หมามันกัดไป เอ๋ตาย
โดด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 เขาโดดชาร์จ
物はもう持たないわ。
Friendly. Watch out.
มาคนเดียวด้วยนะ
ゾンビと
เท้า
พับหัว
มีรถมามีรถมาไฮ
โอ้ยคนคนคน
マガジンを変える。 Enemy down。
เอาต่อพี่ ดาวไปตัวหนึ่งแล้ว
Be careful.
หายตัว
คนหายตัว
แตกหนึ่ง
พี่ทำให้เขาตื่นเต้นสักหน่อย
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
ข้างล่างจะบอท
ข้างล่างเดินอย่างนั้นบอด
จะบอท
Enemy down。
มาแล้วนะวิ่งลงมายิงบอทแล้ว
The safe zone is collapsing.
สองตัว
ตัวก่อนนะ
แตกหนึ่ง
เอาโดนทะลุทะลุ
敵が射界に入った。
โดน
อ้าวแตกอีกหนึ่ง
ยิงยัดอย่างเดียวอะ โดนว่ากัน
แตก
Enemy eliminated.
ดูนี่
ยิงเขาฝั่งโน้นนะพี่ก๊อฟฝั่งซ้ายโน้นนะ
อยู่ ข้างล่างตัวหนึ่ง
Down to the last five teams.
敵と交戦。敵を排除した。
ทำไมกระตุกนี้วะ
ยอดนี้เหรอ
ใช่แบบยอด
แตก
Enemy down。
เข้าซ้ายแล้ววิ่งขอบวงมาแล้วเข้าซ้ายสองตัว
สายสองตัว ชุบคนหนึ่งชุบ
คนจับวิ่งเข้ามาแล้ววิ่งเข้ามาแล้ว
リロードする。
ใจเย็นใจเย็น
หมด
ปั๊มก่ออยู่
ที่นี้หมดแล้ว
ด้านล่างอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวให้หมาวิ่งไป ไม่ต้องลงไปนะไม่ต้องลงไปยิงนะ ลงไปสู้แล้ว
リロードする。援護して。
ตัวเดียวแล้ว
หมด
กลับมาตรงนี้แล้ว
หน้าหอคอยมี
ขับรถขึ้นมาขับรถขึ้นมา
รถขึ้นมาแล้วนะ
敵と
มีสไลด์สองมา
Enemy。
ตึกใหญ่นู้นตึกใหญ่ ผมมาร์กอะ ส่องทนายอยู่
敵と交戦。 Enemy down。敵を排除した。
ตัวหลังคาแตก
リロードする。援護して。
ลงมาใต้สะพาน
Be careful.
หายตัว
Poltergeist is active.
หายตัว
マガジンを変える。
โอ้ มีอีกตัวหนึ่ง
ไหวไหมเนี่ยพี่ดูอย่างนี้อยู่เนี่ย
มาแล้วบอส
Chip terminal.
นี่เนี่ยวิ่งเข้าหาผม
แตกเอแตกแล้ว
มาตรงผมสองตัว
Watch out. K9 unit incoming. Friendly.
โอ้ยหมา
ด้านข้างด้านข้าง
โอ้ย
Chip terminal is almost. Watch out.
หมาไล่กัด
แตกแล้วแตกแล้วไอตัวด้านข้างแตกแล้ว
マガジンを変える。
เฮ้ยจะตายแล้วสาหัสแล้วแต่แล้วหน้าบอสอ่ะ
Friendly K9 unit.
มีมาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง
ปาดเข้ามาเฉย
ลูกกระสุนหมดแล้วด้วย
ยังไงก็ไม่รอด
โหโคตรตึงแบบเล่นกัน
โอเดนทะลุไปเลย
จนตัวสุดท้ายอ่ะ